ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราตอนนี้ยังคงราอุและก็ดูเดือดอย่างต่อเน,นื่องโดยเฉพาะบ,บื้ที่กองทัพภาคที่2ที่มีเรื่องราวอัปเดตออกมาล่าสุดซึ่งกองทัพไทยเราครับสามารถถล่มยกฝูงฟาดกลางฟ้า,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 าปิดเกมโดนขเขมรกระเทกดินพร้อมกับจัดหนักที่จะยึดน,าน่านฟ้าตลอดทั้งแนวรบเลยแล้วยังรวมไปถึงพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานนะครับที่บังเกอร์ตอนนี้เสร็จแล้ว 99. 9ซและเรียกว่าเด็ดขาดจุดนันก็ยัง อัปเดตดอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงงานขมเณรหนีตายอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้มากกว่า100คนโอ้โหจะทะลักอะไรขนาดนั้นโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของกองทัพภาคที่2กันก่อนที่มีแรยง,งานอย่างเป็นทางการออกมาจากกองทัพบ,บกนะครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกมพูชานในบางพื้นที่และสําคัญกว่านั้นเนี่ยมีการตรวจพบโดนบริเวณบริเวณแนวชายแดนจำนวน4ี่ครั้งรวมทั้งหมด12ลำครับซึ่งเราก็สามารถตัดการควบ คุมสัญญาณได้ถึง6กลำถือว่าไม่น้อยเลยครับครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นกองทัพของเราเนี่ยก็ยังวางกําลังตามในทีมั่นของตัวเองและก็มีการเฝ้าตรวจการตามเหตุการณ์ต่างๆเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรด้วยและเตรียมพร้อมในการตอบโต้ทุกสถานการณ์เลยนี่ก็เป็นการอัปเดตของกองรบปที่สองนะครับอย่างเป็นทางการนะตอนนี้เหมือนเราเองก็เริ่มจะจับไตของเขมรได้แล้วเริ่มได้จ่ายยึดด้านฟ้าได้แล้วครับเพราะเขมรถือว่ามาน้อยนะมาจำนวน4ีครั้งกับ12ลำแต่ว่าเราสามารถตัดสัญญ,ญาณตัดการควบคุมเนี่ยได้ ได้ทั้งหมด6ลำ ซึ่งก็น่าจะเป็นเครื่องตัดสัญญาณที่ผมนาเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับที่เรานําไปไว้ใช้กับกองทัพที่2ก็เป็นเครื่องตัดสัญญาณโดนที่มีรัศมี2กิโลและก็10กิโลเมตรสองออปชันเนี่ยเรียกว่ากินขมินขาดเลยรอบนี้ก็น่าจะเป็นการขู่ไว้ก่อนนะครับจะมาบินก่อกวนไม่ได้เพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินและก็แน่นอนว่าในบรรีสีจังหวัดติดแนวชายแดนกับขมิ้นั้นถ้าเกิดมีโดนบินขึ้นมาก็แน่นอนว่าเป็นของขมิบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะล่าสุดมีการออกประกาศมาแล้วนะครับขายายเวลาห้ามบิน พื้นที่5จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและก็พื้นที่ความมั่นคงจนถึงวันที่30กันยายนซึ่งพื้นที่ห้ามบินแบบเด็ดขาดครับก็จะมีสะแก้วบุรีรามศรีสะเกษสุรินและก็อุบลราชธานีและนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับรวมถึงจังหวัดระยองและก็จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดราชบุรีรวมถึงพื้นที่รัศมี9กิโลเมตรรอบสนามบินด้วยอันนี้ก็เป็นการอัปเดตจากฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับที่ได้มีขยายเวลาห้ามบินโดนจนถึงวันที่30กันยยยานนเเลสสหััททีี่่ดุดก็็ป5จงว ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ถามว่าโดนที่บินขึ้นมานั้นของใครของขมิ้นแน่นอนนะครับเราห้ามบินตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่หยุดยิงนะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเห็นอย่างต่อเน,นื่องสาหรับโดนของขมิน้นซึ่งรอบนี้เรามีวิธีการหยุดแบบเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มสําเร็จมากขึ้นเนี่ยก็เอา,าสารโดนของขมิ้นไปได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องราวเด็ดเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับที่ยืนยันชัด100เซว่าเราสามารถตัดสัญญาณได้ถึง6กลำด้วยกันก็ว,ว่าเป็นเรรื่่องาวทีดีมาามาาากกกเอออ่่ตัันนีีพื้ทครบ ก็เป็นพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานโอ้โหตอนนี้สากแก้วคึกคักเป็นอย่างมากครับเพราะว่าพี่น้องชาวไทเรานั้นหลั่งไหลให้ใหกําลังใจทหารเต็มเปียบบวกกับล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอารญ,ญาประเทศครับก็ได้เร่งเข้าดาเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าและก็ม้อแปลงไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อให้การใช้ไฟฟ้านั้นมีความพร้อมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและบังเกอร์ของไทยเราครับ สร้างเสร็จไปแล้วกว่า99%แข็งแรงทนทานสามารถรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีบังเกอร์นี้ไม่เป็นแค่หลบกระสุนได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังติดตั้งไฟฟ้าพัดลมรวมถึงระบบป้องกันน้ำรั่วอีกอูโหจัดหนักจดัดเต็มมากและนอกจากนี้ก็ยังมีการปักธงชาติไทยไว้บนบังเกอร์เพื่อยำว่านี่คือแผ่นดินของเราพร้อมกับเป็นแนวบังเกอร์ที่ตั้งรับได้ตอบโต้ได้ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของเราครับสามารถปฏิบัติการได้เต็มรูปแบบซักทีกับบังเกอร์บ้านหนองจานตอนนี้ที่ผมรู้แลวก็อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยเราก็สามารถยึดและก็สถาปนาพื้นที่คืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังเหลืออีกบางจุดแต่ว่าเป็นส่วนเยอะนะส่วนน้อยที่เรายึดได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมชนบ้าน6 7หลังรวมถึงบ้านกำนันลีนั้นเ,เราก็ยึดได้แล้วแล้วก็ตั้งบังเกอร์ตรงตรงข้ามหน้าบ้านกำนันลีด้วยซึ่งกำนันลีหลายคนอาจจะสงสัยนะตกลงแล้วเป็นใครกันแนะ่กำนันลีครับเป็นทหารเเกกก่า่าาาแแล้้วหมือนนจะถถููสปตตงงั มาเพื่อคุมมือที่บ้านหนองจานด้วยจากฮุนเซนโดยตรงก็มีรูปถ่ายจากฮุนเซนหลายตัวหลายรูปและที่เราเหมือนหักหน้าฮุนเซนหักหน้ากำนันลีไปกว่านั้นครับคือล่าสุดเราก็มีการตรวจค้นบ้านของภรรยากำนันลีครับและก็มีการพบอาวุธปืนซึ่งก็เป็นการค้นหลายจุดเลยดําเนินการตามกฎหมายไปต่อเนื่องกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมต้องบอกเลยว่ามาอีกแล้วทะลักเข้ามาอีกแล้วครับรายงานกันทุกวันมากันทุกวันแบบไม่หยุดไม่หยอ่อนเพราะว่าล่าสุดจับขมรนหนีตายอีกแล้วครับโอ้โหรอบนี้ไม่ได้มา1ิบคน ไม่ได้มา20คนไม่ได้มา30คนและก็ไม่ได้มา50คนแต่ว่ามาพร้อมกันเนี่ย100คนอูโหล่าสุดครับทหารพรนจันทบุรีนั้นก็จับกลุ่มชาวเขเมรกว่า100คนแบกเป้อยู่ในป่าฝั่งไทยจากการสอบถามครับเพราะว่ามีการยอมจ่ายเงินถึง6,000บาทซึ่งเป็นค่ากลางเพื่อได้จะา้ามมาทํางานโดยก็เป็นหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีครับได้จัดกําลังพลออกรัตเตเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและก็ขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย พอมีการลาดตระเวนถึงช่วงคลองส่งน้ำสุลบัะทานหมู่ที่8บ้านแหลมใหม่ตําบลเทพนิมิตอําเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนั้นก็ได้พบกับชาวมเขมรกลุ่มหนึ่งครับแบกสัมภาระอยู่ในป่าแล้วก็ได้เข้าตรวจสอบพราะว่าเป็นชาวกัมพูชาจํานวนทั้งหมดเนี่ย43คนครับ แบ่งเป็นชาย23คนแบ่งเป็นหญิง17คนแล้วก็แบ่งเป็นเด็ก3คนซึ่งพอสอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็จะเดินทางไปทํางานทั้งจังหวัดจันทบุรีชนบุรีกรุงเทพลบบรุรีโดยมีการจ่ายค่าเดินทางในราคาแตกต่างกันตามระยะทางนะครับมากสุดเนี่ยหกพันบาทราคากลางทางฝั่งไทยเราก็จับแล้วก็ส่งกลับเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับดานเนินคดีตามกฎหมายส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็อยู่ในโซนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งหนานพรานเนี่ยมีการลาดตระเวนในพื้นที่อำเภอโป่งน้ําร้อนและก็ได้จับกลุ่มแรงงานกัมบูชาอีกแล้วหลักลอบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติจํานวนทั้งหมด53คนซึ่งก็ได้มีการควบคุมตัวและก็ส่งกลับไปแล้วสําหรับชาวเขมรเ,เป็นร้อยที่จะลักเข้ามาเขตแดนไทยเราโอ้โหเยอะมากนะครับเมื่อวานนี้ก็มี34และตอนนี้ที่มันพีคแล้วก็ตบหน้าเขมรไปเลยครับก็คือล่าสุดกระทรวงมาตไทยของไทยเรานั้นเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคมครับจะรับแรงงานเมียนมาก,กว่า4,000 40, 0คนจากูนยนพักพิงชั่วคราว เข้าไปทํางานในภาคตะวันออกเพื่อจัดทุเดนแรงงานของขมนครับที่ลดลงนะและก็แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรและอุตสาหกรรมอันนี้คือสิ่งที่เราตอบโต้ขมรไปนะครับงานนี้ขมรยังไงก็ไม่รอดนะแล้วถ้าเกิดแรงงานเมยียนมาแรงงานจากเนปาลฟิลิปปินส์แบบนี้ยเขาทํางานดีเขาอยู่ได้มันจะกลายเป็นว่าขมรตกง,งานไปแล้วฮุนเซนอาจจะแย่มากกว่าเดิมก็ได้ต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาดูมุมมองในต่างประเทศกันบ้างที่ล่าสุดชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้นั้นก็พร้อมที่จะน,นัดชุมนุมใหญ่ กัันเลยครบในวันที่14กันยายนหรือว่าวันพรุ่งนี้โดยจะมีการเดินขบวนเรียกร้องเกี่ยวกับไทยเราครับ ในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งก็มีข้อียกร้องทั้งหมดเนี่ยหข้อด้วยก,กันข้อแรกก็คือเรียกร้องให้ไทยเรานะปล่อยตัวทหารไป18นายข้อที่2ก็คือรัฐบาลกัมพูชาจะต้องยื่นฟ้องไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศข้อที่3ก็คือรัฐบาลกัมพูชาจะต้องลงนามในข้อตกลงปารีสเพื่อแก้ไขปัญหาพรมแดนข้อที่4ครับปะนามไทยไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงและและขัดต่อ,อก,กฎหมายการเพิกถอ,อนสัญชาติเขมรตั้งแต่เกิดเป็นกฎหมายที่ฮุนเซนนั้นออกมาเป็นกฎหมายใหม่ที่ชาวกัมพูชาจะมาประท้วงกลุ่มนังกล่าวเนี่ยก็ กลุ่มแรงงานชาวแคนาในเกาหลีใต้แต่การไปเดินประท้วงในเกาหลีใต้นั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกินหน้าเกินตาไปหน่อยนะครับคนเกาหลีเขาจะเลียดเอาสําหรับชาวกัมพูชาครับไปที่ไหนก็สร้างแบบชุลมุนปั่นป่วนกันที่นั่นต้องคอยดูกันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนมาเดินขบ,บวนกี่คนกันแน่สําหรับแรงงานของกัมพูชานะครับในประเทศเกาหลีใต้ ทำด,ดีนะครับทาไม่ดีเนี่ยเขาไล่ออกทันทีนะเพราะตอนนี้เขมีเนี่ยก็ไม่ได้มีเครดิตในวิธีต่างประเทศเลยมาปิดท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหน่อยเพราะล่าสุดฟิลิปปินส์นั้นมีการชะลอจัดซื้อ F16 จากสหรัฐอเมริกาก็มีการอ้างออกมาครับว่าเป็นปัญหาจากงบประมาณที่สั่นคลอนไม่เบียงพอนะแต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่ามีการเปิดบินใหม่ซื้อกลิเปเพนกับประเทศสวีเดนขายดีไปในน้ําเท,ท่าอีกแล้วครับหลังจากที่ไทยเราให้ข่มิตรีวิวแล้วเหมือนปอเป ด้วยว่าเฮ้ย hey, ไทยเราทําได้นะเห็นผลงานถล่มขมรนแล้วมันก็สามารถออกรบได้สําหรับกิปเพนของ Sweden. สวีเดนสวีเดนก็น่าจะชื่นมื่นมากกว่าเดิมเราเนี่ยเป็นคนใช้ขมรนเป็นคนรีวิวแต่ขมรนไม่ได้อะไรเลยเราเนี่ยได้มา1นึ่งแสนล้านจากสวีเดนและก็น่าจะมากกว่านั้นด้วยเรียกว่าดี2ต่อดี2เด้งกับเครื่องบินรบกิบเพนสงสัยจะมีส่วนลดในไทยเราเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นการสรุป อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดกับสถานการชายแดนไทยของเราทางพื้นี่กองทัพภาคที่2และก็พื้นี่กองทัพภาคที่1ตอนนี้ถามว่าภาคไหนดูเดือดดังระอุก,กันอยู่ ผมคิดว่าเป็นภาคที่2นะเพราะภาค2ตอนนี้ขอมเหนงมีการสับเปลี่ยนกําลังมีการเติมกําลังมีการสร้างความมั่นคงในฐานที่มั่นอยู่นะครับพร้อมกับมีการบินโดรนเนี่ยเข้ามาประชิดเราอย่างต่อเน,นื่องแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่เราเหมือนดักจับสัญญาณได้แล้วซึ่งต่อจากนี้โดนของขอมเนก็น่าจะเกลื่อนป่าได้เลยเพราะว่าเราตัดสัญญาณเราตัดการควบคุมเดี๋ยวยังไงมารออัพเดทความคืบหน้าอย่างต่อเน,นื่องกันได้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณบบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเาไตเต้ให้ไปทางไหนได้ครับให้ไปทางไหนได้ไปนี่ได้ไหมนี่ Oh, vừa mới vừa cười. speak Can speak, speak no, no no. You can speak English? Hey, no. <laughs> can speak. Uh, the next one, English. Who? Thailand. Mày bảo học bài này Nào đi đi luôn à? ta ra luôn. Nên để tôi bắt đi máu. ha. Mất. mình đây. ណេរុងចាំការដោះស្ដៃរបស់ថ្នាក់លើសិនអូរុងអត់ទៀតនេះឲ្យដាផ្លូវខាងនេះឲ្យដាបានបាទបាទបាទយើងឈប់ណ៎ខាងនេះនេះបាទបាទអាចាំមືចាំមືនេះហ៎អត់បាននេះផ្លូវខាងនេះត្រូវបិទជៀមដងសានសិនរុងចាំការដោះស្ដៃរបស់ថ្នាក់លើសិនណេ